วัสดีพี่น้องป้องไปสมุทรสุคนครับผม มื้อนี้พบกับผมบ่าวไอสิบแปดรอบพาเพื่อน เนาะ วันนี้จะพามาเบิ้งบักนิสสันครับนิสสันบิ๊กทัม นะครับเนาะไปทำ มีอะไรมาหลายอย่างอยู่ ไปครับเบิ้งกันเลย เมื่อก่อนเมื่อก่อนคันนี้เมื่อก่อนก็ กระจกมาเป็นอย่างนี้เนาะ เมื่อก่อนเป็นสีดำ มาเมื่อนี้เป็นสีบอลจ่อย <laughs> เนาะ คันนี้เฮ็ดมาเบิดแล้วสามสีครับ น้ำเงินเทาเอ้ยน้ำเงินดำแล้วก็มาเทา สีสีสีที่สีไม่ต้องมาแล้ว <laughs> เนาะมันกับชุดโครเมียมครับผมเนาะ พี่น้องเนาะ เมื่อนี้ขออัดเป็นภาษาอีสานหน่อย นะครับเนาะภาษาถิ่นบ้านผมนี่แหละ <laughs> นะครับเนาะ ก็ กระจกโครเมียม อาจจะมีเสียงลมแรงนิดหน่อยเด้อลมมันจักลมหยัง <laughs> นะครับเบิ่งจุดอื่นต่อ นะครับเนาะมาเบิ่งต่อครับผมอ่าโครเมียม โครเมียมก็ใช้ปากกาฮิตคือกันครับ นี่ครับผม เงาทุกเงาโอ้ยมือนะครับรอบนี้จะมาเบิ่งตัวลูกต่อเนาะ พิเศษที่ตัวลูกครับตัวลูกเพิ่งสนทำมานะครับเนาะ อันตัวลูกนี่ต้องบอกกันว่า ผมส่งไปทำ นะครับเนาะ <coughs> เขาเฮ็ดตัวนี้ให้เขาออกค่าแรงแค่ร้อยเดียว ผมให้เขาไปร้อยห้าสิบ <laughs> ค่าค่ากาวอีกค่าอะไรอีกหลายอย่างเนาะ ก็ครับอ่าวงเดือน ก็ไม่ทำอะไรมากครับตัดเฉยๆ ครับเนาะ ผมก็ว่าเหมือนกันละ <laughs> เขาบ่เฮ็ดบ่บ่เอาตังค์ล็อกเขาให้ฟรี เขาให้ในฟรีเขาให้ในผมฟรีนี่แหละ นะครับเนาะ กระทะเงาเงา กระทะโครเมียมมือบังอีกแล้ว <laughs> นะครับเนาะ เมื่อนี้ว่าผมเป็นภาษาอีสานจากคลิปเนาะครับเนาะ อันตัวฮอกถอยนี่ ผมเฮ็ดเองครับแต่วงเดือนเขาเฮ็ดให้ นะครับเนาะก็สีเดียวจังซี่ละ เวลาพอล็อกปุ๊บมันก็ล็อกเอวมันแล้วนะครับเนาะ นะครับรถนิสสันแท้ตำบลฝนนิสสันครับ <laughs> อ่าอันที่กันหมานี่ก็เฮ็ดใหม่ เฮ็ดใหม่เนาะครับเนาะเขาเฮ็ดให้ผมนี่แหละ <laughs> คนตัดต่อย่นย่นให้ผมพร้อมก็ เป็นจังซี่ล่ะเวลาเลี้ยวมันก็สิบ่ติดมันก็สิพอดีเป๊ะ นะครับเนาะ อืม อือฮึ ตามนั้นเนาะครับเนาะ ตัวแม่ก็สิเฮ็ดหน้าครับ กระจังไหลโครเมียม กันชนโครเมียม ใช้ปากกาเฮ็ดคือเก่าครับ <laughs> บ่บ่บ่มักสีสเปรย์ ผมพ่นสีสเปรย์แล้วมันเพี้ยนๆบ่บ่ถูกนะ เนี่ย อ่าแล้ววะกันสาด เอ้ยเกือบไปแล้วกระจกผม <laughs> ด้านขวา ด้านขวาก็คือด้านซ้ายนะครับ นะครับเนาะ นี่เงาทุกจุดเงาทุกมอง <laughs> คลิปนี้มองไม่อย่างแล้วมารีวิวแค่นี้แหละครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ
D J Bob Remix.